สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube นะครับแล้วก็เชียร์มาสะใจครับถ้าใครสนใจครับก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะฮะฝากกันด้วยนะครับทั้งสามลิงก์ด้านล่างนะครับมากันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับศึกยูโรปาลีกนะครับรอบก่อนรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับก็เป็นเลกที่สองที่แมนยูเราเนี่ยไปเยือนเซบีย่านะฮะแล้วก็ผลออกมาก็คือแมนยูเราเนี่ยแพ้ สามศูนย์ นะครับคนทำประตูได้เนี่ยก็คือยูซุฟ เอเนเซรีนาทีที่แปดแล้วก็แปดสิบเอ็ดนะครับสองประตูแล้วก็มีบาเด้นาทีที่สี่สิบเจ็ดนะครับก็เป็นลูกโหม่งนั่นเองนะฮะเรื่องของสิบเอ็ดตัวจริงกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปเคาะประเด็นหลังเกมกันห้าประเด็นหกประเด็นสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยก็มีในรายของเดวิดเดกานะครับเดนเลิฟแฮนดี้แม็กไวร์ดันโลวันบิซาก้าซาบิเซอร์เอริกเซนคาซิเมโรมาร์ซิยาจดอนซานโชแล้วก็อันโทนีตัวสำรองก็มีมาดาเซียมีเฟสมีเวคฮอสมีอิกบาวมีแรดฟอร์ดแล้วก็ลูกชอบัตแลนมีวีเทคอิลองกาแล้วก็ฟากุนโดเปสตี้นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นพวกแบบดาวรุ่งแล้วก็ตัวหลักที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บกลับมานะครับประเด็นแรกเนี่ยนะครับก็ต้องขอชมเจ้าบ้านก่อนแล้วกันนะครับอย่างเซบีย่าที่เกมวันนี้เตรียมตัวมาดีแล้วก็ทำให้ดีนะฮะมีการเพลสเข้าใส่แมนยูแล้วก็ทำให้แมนยูเนี่ยมีข้อผิดพลาดชัดเจนเนี่ยก็คือทำให้แมนยูจ่ายบอลพลาดเยอะนะฮะแล้วก็พวกเขาเนี่ยวิ่งแบบครบแบบเก้าสิบนาทีเลยวิ่งกันแบบทุกคนนะครับมีความมุ่งมั่นมากกว่าพละกำลังดีกว่าทางฝั่งแมนยูนะครับแล้วก็ทำให้แมนยูเกิดความผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เกมรับแดนกลางหรือว่าเกมรุกเนี่ยดูผิดพลาดไปหมดนะครับแล้วก็พวกเขาจัดการการขึ้นเกมของแมนยูได้ดีมากๆนะครับทั้งตัวเรมเส้นฝั่งซ้ายเอาอยู่นะครับพื้นที่แดนกลางก็เอาอยู่เกมรับก็เอาอยู่ถึงแม้ว่าแมนยูจะมีโอกาสอยู่บ้างแต่ว่าเป็นโอกาสที่พวกเขาพอที่จะจัดการได้นะฮะลดความอันตรายได้เยอะครับทำให้ภาพรวมเซบีย่าในเกมวันนี้ผมว่าพวกเขารับมือกับแมนยูเราได้ดีมากๆต้องให้เครดิตเซบีย่ากันก่อนนะครับแล้วก็พวกเขาสามารถทำได้สามเม็ดด้วยส่วนฝั่งแมนยูเรานะครับนัดนี้หลังเกมผมไม่ขอตัดเกณฑ์แล้วกันเพราะว่าส่วนใหญ่ติดลบอยู่แล้วนะครับหรือว่าต่ำกว่าเกณฑ์แน่นอนนะครับหลายๆคนนะฮะแล้วก็ประตูที่เกิดขึ้นมันก็มาจากความผิดพลาดของนักเตะเราด้วยนะครับเรื่องแรกเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าอ่ะเรื่องที่สองแล้วกันเพราะเรื่องแรกเป็นเรื่องของเซบีย่าเรื่องที่สองเนี่ยก็คือเส้นทางในศึกยูโรปาลีกของแมนยูจบแล้วนะฮะก็ มาเจอทีมจากลีกสเปนโดนตบอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นการย้ำชัยของทางเซบีย่าอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งก่อนเกมเขาก็มีการพูดก่อนเกมอยู่แล้วนะครับว่าพวกเขาเนี่ยมีความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็พวกเขาก็ถือว่าเป็นเจ้าของถ้วยใบนี้นะครับเพราะฉะนั้นสโมสรอย่างแมนยูถึงแม้ว่าจะเป็นสโมสรใหญ่ก็จริงแต่นักเตะของเซบีย่ามีความมุ่งมั่นมากแล้วก็พวกเขาทำได้จริงๆอย่างที่พูดกันเอาไว้นะครับแล้วก็เป็นสถิติที่แมนยูก็น่าจะจดจำไปอีกแบบยาวนานเลยฮะในการเจอกับทางเซบีย่าเพราะว่าเจอเซบีย่าหรือว่าทีมจากสเปนทีไรในบอลทั่วยุโรปเนี่ยแมนยูเจอแบบเนี้ยไปไม่เป็นตลอดนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะทั้งทั้งที่ก่อนเจอแมนยูเนี่ยต้องบอกว่าแต่ละทีมในสเปนเนี่ยบางครั้งเนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้มีฟอร์มที่ดีนะก่อนที่มาเจอแมนยูแต่ว่าพอมาเจอแมนยูเนี่ยโอ้โหแบบเหมือนแบบไปอัปเกรดตีบวกมาบวกสิบกันทุกคนนะนะฮะเล่นกันได้ดีทุกคนเลยนะฮะนั่นคือเรื่องแปลกนะครับแล้วก็ดันเป็นว่าพอแมนยูมาเจอทีมจากลีกสเปนผลงานมันก็เหมือนกับหายไปเลยอะจากนักเตะแบบฟอร์มดีๆกลายมาเป็นว่านักเตะแบบบวกศูนย์น่ะติดลบสี่ลบห้านะครับเล่นกันไม่ออกมันก็เลยทำให้การที่แมนยูเจอกับทีมจากลีกสเปนเนี่ยเป็นเรื่องที่ติดบั๊กอ่ะเออถ้าเล่นเกมก็คือติดบั๊กอ่ะเจอทีมจากลีกสเปนปุ๊บจะต้องแพ้ตลอดอ่ะมันเหมือนกับเป็นเกมที่ติดบั๊กอะไรประมาณนั้นนะครับเส้นทางเกี่ยวกับบอลทั่วยุโรปหรือว่ายูโรปาลีกก็ตัดไปนะครับแล้วก็สำหรับเรื่องที่สามครับก็คือความผิดพลาดครับเกมวันนี้นะครับในส่วนตัวของผมนะผมมองว่าเกมวันนี้เป็นเป็นเกมที่แพ้แล้วทำให้ผมเนี่ยหงุดหงิดมากคือแพ้แบบว่ารูปเกมปกติคือแพ้แบบตามรูปเกมเนี่ยมันรับได้นะครับอย่างที่ผมบอกไปก็คือเซบีย่าทำได้ดีด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าเกิดแมนยูแพ้ตามรูปเกมก็คือพยายามสู้แล้วสู้ไม่ได้นะฮะแล้วก็พยายามบุกแล้วยิงไม่เข้านะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็มาเป็นฝ่ายแพ้ตามรูปเกมมันก็รับได้อยู่แล้วผมจะไม่หงุดหงิดอะไรมากแต่ทั้งสองเลกเนี่ยมันเป็นอะไรที่หงุดหงิดเพราะว่าส่วนใหญ่เราทำผิดพลาดเองทั้งนั้นนะครับโดยเฉพาะในเกมวันนี้นะครับประเด็นที่สามเนี่ยก็คือเดวิด เดกาครับที่ไปแจกโชคนะครับแล้วก็ประตูแรกก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์ทั้งที่แบบคือมันเป็นอะไรเดิมๆนะผมมองว่ามันเป็นอะไรเดิมๆที่เราเห็นมาบ่อยมากจากความผิดพลาดของพื้นที่แนวรับการออกบอลการขึ้นเกมจากแนวรับเนี่ยมันมีปัญหานะครับคือจังหวะแบบนี้มันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วมันก็เป็นปัญหาแบบอย่างที่บอกไปก็คือปัญหาเดิมๆที่เราเห็นมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราตามข่าวมันมักจะมีการเล่นข่าวจากสื่อดังถูกไหมครับว่าทำไมเอริก เทน ฮากจะมีข่าวเชื่อมโยงว่าต้องการผู้รักษาประตูรายใหม่ที่สามารถเล่นบอลกับเท้าได้ดีมีความนิ่งในจุดที่เล่นบอลกับเท้าได้นะครับนี่แหละคือปัญหาของทางเดวิด เดกาเรื่องเซฟอันนี้ผมให้เดกาเต็มร้อยแต่ว่าเรื่องของความนิ่งในการครองบอลในการออกบอลเนี่ยในการจับบอลอะไรต่างๆเนี่ยคือนี่แหละฮะคือปัญหาของทางเดวิด เดกาแล้วมันก็เป็นสาเหตุที่ทำไมสื่ออังกฤษส่วนใหญ่สื่อดังๆด้วยนะมีการเล่นข่าวกันออกมาแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งทำไมแมนยูถึงมีการมองหาเซนเตอร์รายใหม่ทั้งๆที่เซนเตอร์เนี่ยมันมี สี่ถึงห้า คนแล้วนะครับที่สามารถเล่นได้ตัวสำรองมีครบแล้วตัวจริงมีครบแล้วซึ่งถ้าเกิดเราดูเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะคุณภาพเกี่ยวกับตัวเลือกแนวรับเนี่ยมันยังไม่ดีพอตัวเลือกเนี่ยมันเยอะละแต่ว่าคุณภาพมันยังไม่ดีพอนะครับการมาทดแทนตัวจริงเนี่ยเห็นไหมฮะคุณภาพแตกต่างกันอย่างชัดเจนนัดนี้แทนได้นะครับนัดถึงสองนัดแทนได้แต่พอเข้านัดที่สามเข้าที่สี่เริ่มออกอาการอีกแล้วนะครับซึ่งความสม่ำเสมอเนี่ยมันไม่มีเหมือนกับมาร์ติเนสหรือว่าวารานอย่างชัดเจนนะครับแล้วมันก็เป็นผลที่เราได้เห็นกันนั่นแหละแล้วมันเป็นความผิดพลาดที่ร้ายแรงมากๆที่ทำให้ทีมเนี่ยเสียประตูเลยนะฮะความผิดพลาดแต่ละครั้งของแมนยูนะครับนี่คือเรื่องที่สามนะครับความผิดพลาดที่มันน่าหงุดหงิดครับแพ้แบบนี้มันน่าหงุดหงิดมากๆผมเนี่ยแบบเซ็งมากๆครับในเกมวันนี้แล้วก็เรื่องที่สี่ครับเรื่องต่อมาก็คือเรื่องของการที่ไม่มีบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับบรูโน่ขาดหายไปในมุมมองส่วนตัวของผมนะก็คือการเชื่อมเกมในพื้นที่แดนกลางหรือว่าเชื่อมเกมในพื้นที่แดนหน้าที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วแหละนะครับถ้าเกิดบรูโน่อยู่เนี่ยมันจะแบบมีการวิ่งลงมาล้วงบอลวิ่งออกซ้ายออกขวาไปเชื่อมเกมด้านซ้ายด้านขวาลงมาล้วงบอลต่ำเล่นร่วมกับคาซิเมโร่กับเอริกเซนได้ดีนะฮะบางครั้งบรูโน่เองก็ขยับออกขวาบางครั้งบรูโน่ก็สอดเข้าไปเล่นตรงกลางได้มีโอกาสยิงประตูแอสซิสต์ได้นะครับแล้วก็จุดสำคัญก็คือการออกบอลเร็วพลิกตัวออกบอลเร็วได้แต่นัดเนี้ยนะครับพอมันไม่มีบรูโน่เนี่ยโอ้โหสัญญาณแบบชัดเจนเลยฮะว่าการออกบอลของแมนยูเนี่ยมันทำได้ไม่ดีพอครับถึงแม้ว่าจะมีคริสเตียนเอริกเซนหรือว่าคาเซเมโร่อยู่ก็ตามแล้วก็ส่วนใหญ่เราก็ต้องดูภาพรวมเลยนะว่านัดเนี้ยนักเตะหลายคนก็เล่นผิดพลาดด้วยเอริกเซนก็ออกบอลพลาดเยอะคาเซเมโร่ก็เช่นเดียวกันนะครับในพื้นที่แดนกลางพูดกันแบบตามตรงแล้วกันนะครับวันนี้หลายๆคนต่ำกว่ามาตรฐานกันทุกคนเลยนะครับและที่สำคัญไม่ใช่เพียงแต่บรูโน่เท่านั้นครับทำให้เกมรุกการสร้างสรรค์เกมการออกบอลเร็วการเชื่อมเกมหายไปเนี่ยการสร้างเกมจากด้านหลังการที่ไม่มีลิซานโดรมาร์ติเนสหรือว่าวารานที่ออกบอลจากพื้นที่แนวลึกได้เนี่ยมันก็มีปัญหาครับเพราะว่าแม็กไวร์เดียเลิฟเนี่ยการพาบอลการแก้พีทหรือว่าการออกบอลเนี่ยก็ยังทำได้ไม่ดีเท่ากับวารานแล้วก็มาร์ติเนสฮะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เพียงแต่การขาดหายไปของบรูโน่เท่านั้นครับการขาดหายไปของแนวรับตัวหลักสองรายเนี่ยมันก็มีปัญหาในจุดเรื่องของคุณภาพของเกมเหมือนกันนะครับอีกเรื่องหนึ่งครับปัญหาเดิมๆอีกแล้วนะครับก็คือปัญหาของอองโตนี่มาร์ซิยาลครับที่มีอาการบาดเจ็บอีกแล้วมันวนลูปเดิมอีกแล้วครับมาร์ซิยาลเนี่ยผมเข้าใจนะว่ามันเป็นนักเตะที่เอริกเทนฮากชื่นชอบแฟนผีก็มีส่วนชื่นชอบนะครับแต่ถ้าใครได้ฟังช่องนี้มาแบบนานๆนะผมจะย้ำตลอดครับว่ามาร์ซิยาลเนี่ยเป็นนักเตะที่มันจะมีโควต้าของมันคือลงแบบสองเกมเกมที่สามมันจะเริ่มมีอาการเจ็บละเริ่มมีอาการเรื่องของความฟิตไม่ผ่านละคือลงได้แบบไม่เกินห้าเกมอ่ะมันจะมีอาการบาดเจ็บอีกละแล้วก็นัดเนี้ยนะครับเป็นอีกครั้งครับที่มีอาการเจ็บแล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกไปนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการใช้งานมาร์เซียลในรอบเนี้ยนะครับเอริกเทนฮากไม่ได้แบบเร่งรีบเลยนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเลยด้วยซ้ำครับแต่ว่าสุดท้ายก็ยังแบบมาได้รับบาดเจ็บอีกนะครับเป็นปัญหาเดิมๆครับที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ ผมยังย้ำเหมือนเดิมนะถ้าเกิดจะซื้อศูนย์หน้าเนี่ยคนเดียวไม่พอผมอยากให้ซื้อแบบสองรายไปเลยตามที่สื่อบอกก็ได้ครับก็คือตัวท็อปรายหนึ่งที่คุณมั่นใจว่าจบสกอร์ได้แบบต่อเนื่องมีความฟิตเรื่องของการลงเล่นแบบต่อเนื่องได้อีกรายหนึ่งก็น่าจะเป็นพวกแบบดาวรุ่งที่ดันขึ้นมาก็ได้นะครับหรือว่าคุณไปซื้อดาวรุ่งที่เป็นตัว rotation ได้ขึ้นมาก็ได้นะครับไปซื้อกันเข้ามาก็ได้ซึ่งอย่างน้อยเนี่ย หนึ่งถึงสอง รายครับนั่นคือมุมมองผมเลยนะครับที่ผมมองว่าควรที่จะมีการนำเข้ามานะครับสุดท้ายนะครับประเด็นที่หกก็คืออย่างที่ผมเกริ่นกันไปนะครับจริงๆเนี่ยมันเป็นสองเลขที่ทำให้เราหงุดหงิดมากเลขแรกเนี่ยเราควรที่จะปิดเกมนะครับปิดเกมหมายถึงว่าเลขแรกอย่างน้อยเนี่ยเราตุนสกอร์กันเอาไว้หลายเม็ดอ่ะอย่างน้อยเนี่ยเก็บไว้สองประตูก็ยังดีนะฮะซึ่งมันก็อาจจะทำให้เกมเนี่ยมันง่ายขึ้นกว่านี้ถูกไหมครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับมันก็เกิดความผิดพลาดทั้งสองเกมเลยนะครับแล้วมันก็เป็นความผิดพลาดส่วนตัวจากการทำร้ายตัวเองทั้งสองเลขเลยนะครับทั้งเลขแรกแล้วก็เลขที่สองนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือหกประเด็นหลังเกมที่เอามาฝากกันนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเราไปเรื่องราวต่อไปกันต่อนะครับทิ้งท้ายกันก็มากันที่เรื่องราวของการเทคโอเวอร์นะครับก็มีรายงานจาก อี เอส พี เอ็น นะครับหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ตระกูลเกลเซอร์เนี่ยเหมือนกับมีความมั่นใจว่าตัวของพวกเขาเองเนี่ยมีศักยภาพพอในเรื่องของการบริหารทีมต่อไปถึงแม้ว่าจะมีการประกาศขายทีมอยู่แล้วในช่วงที่ผ่านมาก็ตามนะครับโดยเกลเซอร์เนี่ยเขามีการยกย่องบทบาทของตัวเองนะครับที่ทำให้สโมสรเนี่ยพัฒนาขึ้นหลังจากที่มีการไปดึงเทนฮากเข้ามารับตำแหน่งนะครับถึงแม้ว่ายังไม่ถึงขั้นที่จะต้องลุ้นแชมป์นะแต่ว่ามีเรื่องของแนวทางที่ดีขึ้นเรื่องของการทำทีมแล้วก็มีถ้วยเล็กติดมือกันมาในช่วงซีซั่นนี้นะครับไม่เพียงเท่านั้นครับทางตระกูลเกลเซอร์เนี่ยเขาก็ได้มีการชี้แจงอีกนะครับว่าให้ดูตัวอย่างอย่างเช่น chelsea ครับที่มันมีการเทคโอเวอร์นะฮะหลังจากที่มีการเทคโอเวอร์เนี่ย chelsea ก็มีปัญหาเรื่องของการบริหารด้วยเรื่องของการจัดการทีมทีมงานโค้ชต่างๆนะครับแล้วก็มีการตั้งคำถามต่อสโมสรแมนยูครับว่าถ้าเกิดแบบมันมีการเปลี่ยนมือเจ้าของสโมสรเนี่ยมีการเทคโอเวอร์กันเกิดขึ้นเนี่ยแมนยูจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับนี่คือสิ่งที่ทางเกลเซอร์เนี่ยเขาก็มีการแบบเหมือนกับความคิดแบบโต้แย้งเรื่องของการเทคโอเวอร์ไงเพราะว่าเขาเนี่ยมั่นใจว่าไม่ต้องเทคก็ได้มีการขายหุ้นบางส่วนก็น่าจะพอแล้วนะครับในการแบบว่าเอาเงินมาบริหารทีมต่อไปนะครับเพราะว่าที่เขาทำอยู่เนี่ยในการดึงเทนฮากเข้ามานะครับหรือถ้าเกิดเทคไปแล้วถ้าเกิดมันเป็นแบบ chelsea ล่ะนู่นนี่นั่นนะครับนั่นคือการเล่นข่าวกันออกมานะเป็นข่าว gossip ที่เอามาฝากกันมันก็เลยทำให้โยงไปได้ว่า นี่แหละคือความมั่นใจที่ทำไมมันมีข่าวออกมาว่าเกลเซอร์เนี่ยเขาอยากบริหารทีมมันต่อไปเพราะว่าเขามั่นใจว่าเขามาถูกทางนะครับส่วนประเด็นเกี่ยวกับโรเบนเนเวสนะครับมีข้อมูลกันออกมานะครับเกี่ยวกับค่าตัวของมิดฟิลด์ตัวเก่งรายนี้ของวูฟแฮมตันนะครับซึ่งล่าสุดมีการเคาะราคาค่าตัวของโรเบนเนเวสออกมาได้อย่างน่าสนใจครับราคาค่าตัวของเนเวสเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์ครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะโดยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีเฉพาะทีมในอังกฤษแล้วกันก็คือมีแมนยูแล้วก็ Liverpool ครับที่ให้ความสนใจนะครับซึ่งถ้าเกิดยังสนใจอยู่ก็สามารถดำเนินการได้นะฮะถือว่าไม่แรงเกินไปแล้วก็นักเตะเนี่ยก็เหมือนกับมีความต้องการที่จะย้ายทีมด้วยในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ว่าทีมที่เป็นปลายทางของนักเตะเนี่ยต้องมีโควต้า ยู ซี แอล อยู่ในมือด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องรอติดตามกันว่าแมนยูจะทำได้หรือเปล่านะครับส่วนประเด็นอีกหนึ่งเรื่องเรื่องของค่าตัวของเป้าหมายของทางแมนยูก็คือวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับมีรายงานจากกาเซตาเดโลสปอร์ตนะครับมีการระบุกันออกมาครับว่าเม็ดเงินราคาค่าตัวของวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยมีการเคาะกันออกมาแล้วนะครับเป็นราคาที่ดูที่จะสมจริงที่สุดนะครับโดยที่ราคาของโอซิมเฮนเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสองล้านปอนด์ได้ถือว่ามหาศาลมากครับซึ่งแน่นอนครับว่าแมนยูคิดหนักนะฮะแมนยูติดตามผลงานนักเตะรายนี้มาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นในเรื่องของการดึงตัวนักเตะรายนี้แต่ว่าปัญหาก็คือเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวนี้แหละที่แมนยูจะยอมจ่ายไหมในราคาเม็ดเงินหนึ่งร้อยสามสิบกว่าล้านปอนด์เนี่ยนะฮะถือว่าแพงมากๆนะครับถึงขั้นอาจจะมีการเปลี่ยนเป้าหมายเลยก็ว่าได้นะถ้าเกิดแบบว่าค่าตัวยังอยู่ในระดับโหดขนาดนี้นะครับอาจจะต้องยอมถอยแหละส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ในรายของมัสราอุยนะฮะแบ็คของบาเยิร์นมิวนิกรายนี้นะครับก็มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเช่นเดียวกันนะครับตามรายงานออกมาครับว่าแมนยูเนี่ยมีโอกาสที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้เอริกเทนฮากมีโอกาสที่จะกลับมาร่วมงานกับแบ็ครายนี้เหมือนกันนะครับหลังจากที่เคยร่วมงานกันมาแล้วในสมัยที่ทั้งคู่อยู่ที่อาแจกนะครับซึ่งมัสลาอุยเนี่ยเลือกย้ายออกจากอาแจกไปอยู่กับบาเยิร์นเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยอยากแบบประสบความสำเร็จหรืออัปเกรดตัวเองขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งไปอยู่กับทีมชั้นนำแต่ดันเป็นว่าเจ้าตัวเนี่ยมีเส้นทางกับทางบาเยิร์นที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บแล้วก็พอกลับมาเนี่ยก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสโอกาสก็ไม่ต่อเนื่องนะฮะทำให้เจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เกี่ยวกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับมีโอกาสลงน้อยมากนะครับรวมกันทุกรายการเนี่ยนะฮะประมาณสิบกว่าเกมเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ในช่วงมกราคมที่ผ่านมาทางนักเตะเนี่ยก็เคยมีข่าวว่าเตรียมออกไปยืมตัวกับทางบาร์เซโลนานะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยข้อตกลงมันก็ล้มเหลวกันไปนะครับส่วนในช่วงซัมเมอร์นี้ถ้าเกิดมันมีโอกาสนักเตะก็น่าจะยอมแบบย้ายแบบถาวรไปเลยคล้ายๆกับในรายของไรอันกาเฟนเบิร์กนั่นแหละที่มีข่าวการย้ายทีมนะครับแล้วก็ช่วงนี้แมนยูก็มีข่าวเกี่ยวกับแบ็คขวารายใหม่อยู่พอดีครับบางทีในรายของมัสราอุยเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกของเทนฮากก็ได้เป็นนักเตะที่อยู่ในคาถาอยู่แล้วมาก่อนหน้านั้นนะครับ ก็ไม่แน่นะ แล้วก็อีกหนึ่งรายครับก็คือกอนซาโร อินาซิโอครับแนวรับของ สปอร์ติ้ง ลิสบอนรายนี้ครับก็มีรายงานข่าว gossip ออกมาจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับมีการระบุกันออกมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอาจต้องมีการแข่งขันกับนิวคาสเซิลในการคว้าตัวอินาซิโอจากลิสบอนในช่วงซัมเมอร์นะครับแนวรับรายนี้ได้รับความสนใจจากแมนยูมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแมนยูได้มีการเฝ้าติดตามผลงานมาแบบต่อเนื่องก็สักระยะหนึ่งอย่างที่บอกกันไปนะครับแล้วก็เราทราบดีครับว่าแมนยูต้องการเสริมแนวรับรายใหม่อยู่แล้วนะฮะเนื่องจากว่าอย่างที่ผมอธิบายไปช่วงต้นคลิปอะสำหรับแมนยูเนี่ยมีตัวเลือกเกี่ยวกับแนวรับเนี่ยเยอะอยู่แล้วแหละแต่ว่าคุณภาพเนี่ยมันก็ยังไม่มากพอแล้วก็ตัวหลักอย่างเช่นวารานอย่างเงี้ยมีเรื่องของปัญหาการบาดเจ็บบ่อยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีเหตุผลที่จะมีการซื้อแนวรับอายุน้อยมีความฟิตมีความแข็งแกร่งมากกว่านี้มีคุณภาพมากกว่านี้เข้ามาแทนที่พวกตัวที่มีอยู่ในทีมนะฮะส่วนตัวที่มีอยู่ในทีมเนี่ยนะฮะก็อาจจะมีการทยอยทยอยปล่อยกันออกไปนะครับอย่างเช่นมีข่าวว่าเตรียมปล่อยพวกแม็กไวร์แล้วก็ลินเลิฟอะไรประมาณนั้นรวมไปถึงอิริกบายี่ด้วยส่วนเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวก็ถือว่าไม่แรงครับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ได้มีการรับทราบเกี่ยวกับค่าตัวแล้วนะอาจจะอยู่สักประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับที่ทางลิสบอนเนี่ยน่าจะมีการตอบรับในราคาที่ไม่แรงจนเกินไปนะครับก็น่าสนใจนะของดีจากลิสบอนอีกแล้วแล้วก็ดูจากแนวทางการซื้อตัวจากลิสบอนเนี่ยนะฮะแมนยูเนี่ยมักจะซื้อจากลิสบอนเนี่ยแล้วก็ได้ของดีเป็นประจำนะครับรายนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ